สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่า ของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผมวันนี้วันอังคารนะครับ วันอังคารที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับผมก็ จะมาอัปเดตเรื่องราคาแล้วก็รถเข้าล่าสุดที่โกดังบางนานะครับ ตอนนี้ราคาออกมาแล้วนะครับ ที่ออกมาก็คือจะเป็น อีซูซุ ดีแม็กซ์ Spark หรือว่าตอนเดียวบานสไลด์นะครับ ราคาออกมาแล้วนะครับ ราคากลุ่มนี้เริ่มต้นนะ สองแสนสี่หมื่นสามพัน จนถึง สองแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับ เลขไมล์เริ่มต้นประมาณ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ราคาจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับ เกรดรถ โครงสร้างรถ เลขไมล์รถนะครับผม ราคามาแล้วล่าสุดเลยนะครับผม รวมถึงกลุ่ม Honda Accord ราคาก็มาเช่นกันนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ แล้วก็ หกล้อตอนนี้นะครับ ก็มีการทำราคาออกมานะครับ จะเป็น หก ล้อเล็กกับ หก ล้อกลางนะครับ แบบ แบบ แบบที่เห็นข้างหน้าเนี่ย จะเป็นตัว เอ่อ หก ล้อกลางนะครับ จะเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ แบบนี้ หก ล้อกลางนะครับ แบบนี้นะ ปี สองพันสิบห้า ประมาณ สี่แสน นะครับ ส่วน หก ล้อเล็กเนี่ย ราคาจะอยู่ สามแสน กลางๆนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือจะเป็นของตามหน่วยงานนี้นะครับ ส่วนคันนี้ของแซมลูกค้าผ่านไฟแนนซ์เรียบร้อยนะครับ เตรียมเทีย เตรียมตัวที่จะนำรถไปปรับสภาพริ้วรอยรอบคันอะไรพวกนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันลูกค้ามีเลิกทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็เดี๋ยว ไปเร่งปรับสภาพให้นะครับ นี่นะ อืม นี่หกล้อนะ โอเค มาเดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีตัวอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อ่า อย่าง อ่า ตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้ลูกค้าแซมซื้อเป็น เงินสดนะครับ จากขอนแก่นเตรียมตัวมารับรถในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ นี่ สำหรับตัว รีโว่ Smart Cab เตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้นะ ลูกค้าเตรียมมารับรถวันพรุ่งนี้นะครับ จากขอนแก่นจ่ายเงินให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับ ยังมีรถให้เลือกอยู่ หลายคันอยู่ แต่เลขไมล์ก็จะแตกต่างกันนะครับ ไมล์เริ่มต้นที่แซมเช็คล่าสุดเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ อ่า แสน สอง แสนสาม โดยประมาณนี้นะครับผม อ่ะ มาดู Vios เอ้ย ไม่ใช่ Altis นะครับ Altis คันนี้ Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะ รุ่น Entry นะครับ หนึ่งจุดแปด Entry Hybrid ราคาอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับคันนี้นะสำหรับ Altis Hybrid ใครหา Hybrid อยากประหยัดน้ำมันอยู่แนะนำเป็นคันนี้นะครับ คันนี้รถเกรด A นะบอกเลยรถเกรด A นะใครหาอยู่นะครับผม รีบเลยนะรีบเลยนะครับผม ส่วน ที่จอดข้างๆกันนะครับเป็น Accord Hybrid นะครับนี่คันนี้นะ Accord Hybrid นะครับราคามาแล้วเช่นกันนะครับเผื่อใครหา Hybrid ส่วน Accord อยู่คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ Hybrid Tech คำว่า Hybrid Tech คือตัวท็อปสุดนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับราคา หนึ่งล้าน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับคันนี้นะ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ มาแล้วนะครับราคามาแล้วปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับผม นี่ ส่วน Camry มีว่างอยู่สองคันนะครับคันแรกเป็นคันนี้ครับ สองจุดห้า Sport นะครับปี สองพันยี่สิบ รู้สึกจะยี่สิบสองไหม เดี๋ยวนะ ปี ยี่สิบสอง เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับราคาคันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับยังว่างอยู่นะ สองจุดห้า Sport นะครับ นี่ นะยังว่างอยู่นะครับ เช่นเดียวกับคันนี้เป็น สองจุดศูนย์ จี ละ ใครหา Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้ว่างอยู่นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรปี ยี่สิบเอ็ด นะครับสีขาวมุกราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ราคาใกล้เคียง กับ สองจุดห้า นะครับสีขาวมุกอันนี้เป็น สองจุดศูนย์ นะสีขาวมุกเป็น สองจุดศูนย์ สีดำเป็น สองจุดห้า นะครับผม นี่ ต่อมา จะมีตัว Majesty เออเอ้ยลืมไป Majesty ตอนนี้ติด ติดจองแล้วคันสุดท้ายติดจองแล้วนะครับสำหรับ โตโยต้า Majesty ติดจองแล้วนะครับ ติดจองแล้วนะ รถตู้ก็ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับรถเกรด A เกียร์ธรรมดานะครับจะราคาอยู่ เก้าแสน กว่าบาทนะครับ เกียร์ธรรมดานะรถตู้เกียร์ธรรมดานะครับหน้ายาวแต่ถ้าเป็นรถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้จะราคาเกรด A นะ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน นะครับ สำหรับถ้าเป็นเกรด A เกียร์ออโต้นะครับผมนี่นะ ส่วนกลุ่มที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือเตรียมตัวที่จะ ส่งมอบนะครับ อันนี้คือเตรียมตัวที่จะส่งมอบนะครับ นี่อันนี้เป็นแคป โฟร์ wheel นะครับเตรียมตัวส่งมอบแล้ว นะครับผม ป่ะเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ จะมีรถของแซมที่เตรียมส่งอยู่คันหนึ่งนะ เนี่ยเย็นเนี่ยหลังจากที่แซมลงลงจากถ่ายคลิปวิดีโอชุดเนี่ยเดี๋ยวแซมก็จะนำรถลูกค้าไปขึ้นสไลด์ สไลด์ไปส่งที่สระบุรีนะครับ คันนี้ คันนี้นะครับแซมเตรียมตัวที่จะนำไป ส่งขึ้นสไลด์ไปสระบุรีนะ คันนี้แซมยังไม่เคยเห็นลูกค้าเลยแล้วลูกค้าก็ยังไม่เคยเห็นแซมเหมือนกันนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสไลด์ไปสระบุรีนะเนี่ยเย็นเนี่ยเดี๋ยวแซมพาไปอ่านำรถไปละ คันนี้เลย แคปเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้นะ แบบนี้แซมยังมีอยู่อีกหนึ่งคันนะที่สวยๆนะเลขไมล์แสนสามหมื่นแปดพันนะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะ นี่ นี่นะ สวยๆเลย นะครับ ส่วนเอาผาด ติดจองนะแซมผ่านนะครับคันนี้ก็ติดจองนะครับเอาผาดติดจอง มา เดี๋ยวพาไปด้านนอกแล้วแดดกำลังอบอุ่นเลยนะครับ มา Accord คันนี้ก็ราคามานะสำหรับ Accord นะครับ Accord คันนี้เป็น Accord เป็น หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส นะครับปี สองพันยี่สิบ นะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับคันนี้เป็นน้ำมันนะครับไม่ใช่เป็นไฮบริดสองระบบนะ นี่นะเป็นน้ำมันนะครับ นี่ หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส นะครับปี ยี่สิบ นะครับไมล์แสนสองหมื่นเก้าราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ส่วนคันนี้รถเข้ามาใหม่นะครับ Altis มาแล้วนะครับคันนี้ Altis เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับคันนี้นะ Altis ปี ยี่สิบเอ็ด รถเพิ่งเข้านะครับราคายังไม่มานะเพิ่งเข้าเลย ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับไมล์อยู่รู้สึกจะอยู่ เก้าหมื่น เก้าหมื่นแปด นี่นะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้รถสวยแซมถ่ายไว้แล้วใครอยากได้รูปทักมาแล้วกัน นะครับรอราคาหน่อยนะครับรถเพิ่งเข้าเลยน่าจะสัปดาห์หน้า นะนี่ ปี ยี่สิบเอ็ด นะ ราคายังไม่มานะครับตัวนี้ปี ยี่สิบเอ็ด นะ ราคาคาดการณ์นะ ผมแสดงว่าต้องมีสี่กลางขึ้นนะต้องมีแหละ แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะ ไมล์เก้าหมื่นแปดพัน ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งจุดหก จี นะ รอราคากันนิดนึงนะครับ เนี่ยส่วนแคปเตี้ยเกียร์ออโต้มีเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะแคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะ ใครสนใจก็ทักทายมาได้นะ ราคาเริ่มต้นกลุ่มนี้นะ สามแสน กลางจนถึง สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทขึ้นอยู่กับเกรดรถโครงสร้างรถนะครับ ต้องบอกก่อนนะ ถ้าเกรด A เนี่ยราคา สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับ แคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับผม มา เดี๋ยวแซมพาไปดูกลุ่มที่ราคามาอีกเช่นกัน กลุ่มบานสไลด์ดีกว่า Isuzu D-Max นะครับ บานสไลด์ปี สองพันยี่สิบ ราคามาแล้วนะครับ อ่า อย่างนี้ก็ราคามานะครับ ตัวนี้ก็ราคามาแล้ว อันนี้จะจะไม่ใช่แบบบานสไลด์นะครับ แต่ปีเดียวกัน แต่แต่ว่าโคลาล็อตนะครับ อันนี้ราคาอยู่ สองแสน รู้สึกจะ สองแสน กว่าบาท จำจำราคาไม่ได้อะจำได้แต่ตัวบานสไลด์ น่าจะใกล้เคียงกันนะ น่าจะสองกลางๆ อันนี้จะเป็นแบบหลังคาแคลรี่บอยทรงกระดองเต่านะครับ ปี ยี่สิบ นะครับ น่าจะอยู่สองกลางๆ น่าจะนะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มบานสไลด์อะราคาจำจำได้ ราคาเริ่มต้น สองแสนสี่หมื่นสามพัน จนถึง สองแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับ นี่ เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยบานสไลด์แบบนี้นะครับ ราคามาละ ที่แซมเห็นไมล์เริ่มต้นอยู่ประมาณ เก้าหมื่น กิโลเมตรนะ ที่แซมเห็นเนี่ย กลุ่มบานสไลด์เนี่ย ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาเริ่มต้นเกรด C สองแสนสี่หมื่นสามพัน จนถึงเกรด A สองแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับ นี่บานสไลด์นะ มีหลายคันให้เลือกอยู่นะครับ พวกกลุ่มเนี่ย ฝาท้ายเนี่ยมันเปิดเฉพาะซ้ายขวานะครับ เนี่ยกลุ่มเนี่ยข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เป็นเหมือนเหล็กเลยนะครับ แล้วมันก็จะเสริมเสริมแหนบด้วย เห็นไหมมันเสริมแหนบลงเล่มหน้าสิบแปดละ แล้วก็เนี่ยด้านท้าย อันนี้เหมือนจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะ แล้วก็มีที่แขวนรถเข็นนะครับ ปี ยี่สิบ นะ อ่ะ ดูภายในหน่อย ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เกียร์เดินหน้า หก สปีดนะครับ อันนี้ไมล์แสนหกนะ ย้ำราคาอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับกลุ่มนี้ เริ่มต้น สองแสนสี่หมื่นสามพัน จนถึง สองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ นี่นะ มีไมล์น้อยๆอยู่ที่แซมเห็นนะ ยังมีไมล์น้อยๆอยู่นะครับผม ประมาณ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ ราคามาแล้วนะ ส่วนตัวนี้รถเพิ่งเข้าราคายังไม่มานะครับ เป็น สองจุดแปด โฟร์ wheel นะ สองจุดแปด โฟร์ wheel เกียร์ออโต้ ขอดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ นี่ แอร์ออโต้ เป็น โฟร์ wheel นะครับ มี cruise control ด้วยนะครับ สองจุดแปด โฟร์ ปี มาไปดูพร้อมๆกันดูปี อ่ะ ดูปีหน่อย ปี ยี่สิบสาม เลย อืม นะ ปี ยี่สิบสาม นะ รอราคากันหน่อยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะ คันนี้นะ สองจุดแปด โฟร์ wheel เกียร์ออโต้นะครับ อ่ะ มาดูคันห้า คันนี้รู้สึกจะไม่เก้าหมื่นนะ ถ้าแซมจำไม่ผิดนะ ไม่เก้าหมื่น คันนี้ไม่เก้าหมื่นนะครับ ไป ไปต่อนะครับ ส่วน Vios ตอนนี้ต้องเช็คนะครับว่าคันไหนว่างบ้างเนาะ เพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่จะติดในส่วนของรถ เอ่อ เอาไปเช่าต่อนะครับ ต้องเช็คอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับ Vios นะ ใครสนใจ Vios อยู่นะ ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ เท่าที่แซมเช็คตอนนี้ล่าสุดนะ ที่ว่างเนี่ยจะเป็นรุ่นมิด คันนี้พาไปดูเลย รุ่นมิดนี่ Vios รุ่นมิดคันนี้ว่างอยู่ สองหนึ่งหกเก้า นะครับ Vios ตัวนี้ว่างนะ รุ่นมิดนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เป็น หนึ่งจุดห้า มิดนะครับ ราคา สามแสนสองหมื่น บาทสำหรับคันนี้นะ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ ว่างอยู่นะ นี่นะ รุ่น รุ่นมิดนะ แอบกระซิบ คลิปนี้ใครเห็นนะ altis นะ ใครหาหน้านี้อยู่นะ ทักมานะครับ altis แบบนี้นะ ใครหาอยู่ทักมานะ ปี สิบแปด นะครับ เลขไมล์ หกหมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด นะครับ ใครหาหน้านี้อยู่นะ ทักทายมาเลยนะครับ ไมล์ หกหมื่น กว่า ราคาน่าอยู่ประมาณ สาม กลางนะ ใครหาแบบนี้อยู่นะ ส่วนตัวมาเลยนะครับ เดี๋ยวส่งรูปให้นะ หน้านี้เลยนะ หนึ่งจุดหก จี นะครับ ภายในจะเป็นเบาะสีเบจนะครับ ทูโทนนะ ใครหาอยู่นะ หนึ่งจุดหก จี นะ ทักส่วนตัวมาเลยนะครับผมนะ ทักมาเลยนะ เดี๋ยวส่งรูปให้นะครับผม มา ราคาก็ส่วนใหญ่ที่มาจะเป็นพวกแคปเตี้ยออโต้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ อ่ามาถึงคันนี้ก่อนที่แซมบอกมีว่างคันหนึ่ง รีโว่ Smart Cab เตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้นะครับรถสวยนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันกิโลเมตรนะครับว่างอยู่นะ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้รถสวยนะ ใครอยากได้รูปภาพคันนี้โทรมาก็แล้วกันนะเดี๋ยวส่งให้นะสำหรับคันนี้นะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นี่นะ มา ส่วนคันนี้ก็ยังไม่ไปไหนเลย นะครับ แคปยกสูงเกียร์ธรรมเกียร์ออโต้ปียี่สิบสองไมล์แสนสี่ราคาห้าแสนแปดนะครับยังอยู่เลย นะครับ ส่วนแคปเกียร์ธรรมดาแบบนี้เนาะก็มีแซมแนะนำคันเมื่อกี้แหละนะครับที่แซมบอกนะ แล้วก็เผื่อใครหาแคปตี้แคปอ่าสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาอยู่ ปีใหม่ๆเนี่ยแซมมีแนะนำหนึ่งคันนะ ฮะ เดี๋ยว นี่ครับนี่คันนี้ สี่ประตูเตี้ยเกียร์เกียร์ธรรมดานะครับปียี่สิบสามนะคันนี้ไมล์สี่หมื่นกว่านะ เป็นรุ่นมิดนะครับ เกียร์ธรรมดาสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ นี่นะ ว่างอยู่นะครับไมล์สี่หมื่นกว่านะครับผมคันนี้นะ นี่ว่างอยู่นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดานะ เออลืม Raptor Raptor ก็ยังว่างอยู่นะครับปีสิบ ยี่สิบ Raptor ปียี่สิบนะครับ เป็น โฟร์ wheel นะครับเป็น bi-turbo นะครับเป็นเทอร์โบคู่ปี สองพันยี่สิบ ไมล์อยู่แสนเจ็ด ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับสำหรับ Ford Raptor นะครับ ตอนนี้ที่หลักๆที่มีที่โกดังบางนาเนาะก็จะเป็นในส่วนของ อ่า สี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้กับ Smart Cab เตี้ยเกียร์ออโต้นะครับที่แซมมีค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้นะเกรด A นะราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับแต่ถ้าเป็นแคปเตี้ยเกียร์ออโต้เกรด A ราคา สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับ ต่างกัน สองหมื่น บาทนะครับเกรด A ทั้งคู่ปี สองพันยี่สิบ ทั้งคู่นะใครอยากได้คันไหนทักทายกันเข้ามาได้ก็แล้วกันนะ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะเนี่ยก็เป็นแถบนี้ก็จะเหมือนเหมือนกัน นะครับเหมือนใกล้เหมือนเหมือนกัน แคปเตี้ยเกียร์ธรรมดา แคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ เดือนนี้รถเข้าน้อยนะบอกไว้ก่อนนะเดือนนี้รถเข้าค่อนข้างน้อยไม่เหมือนเดือนที่แล้วเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีจำกัด บางคัน เข้ามาแค่คันเดียวพอราคาออกมา จองกันแย่งกันน่าดูเลยเมื่อกี้ราคาออกมาแล้วจำก็ เออไม่ทันไปคันหนึ่ง เออ รับปากลูกค้าไว้แล้วด้วย <laughs> เสียดายจังนะครับไม่ทันไม่ทัน นะครับ อ่าแบบนี้มีเข้ามาเพิ่มเติมนะมีเข้ามาเพิ่มเติมอยู่นะครับผม สองแสนกลางๆน่าจะโดยประมาณนะครับเดี๋ยวแซมเช็คราคาให้อีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าแซมจำได้แต่ตัวบานสไลด์แต่ให้เป็นตู้แบบนี้จำไม่ได้ ขอโทษจริงๆนะครับ ตอนนี้จะมีสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้คันหนึ่งนะครับสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้คันหนึ่งไมล์แสนเก้านะคันนี้ยังว่างอยู่ราคาสี่ห้าสี่นะปียี่สิบเป็นสีบอลเงินนะสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ สี่ห้าสี่นะ รถตู้ก็อย่างที่บอกในเรื่องของราคาเนาะ เกรด A ออโต้นะหนึ่งล้าน หกหมื่นสี่พันแต่ถ้าเกรด A เกียร์ธรรมดาอยู่เก้าแสนรู้สึกจะเก้าแสนกว่าบาทเนี่ยจำไม่ได้นะครับผม ส่วนกลุ่มนี้ก็ยังไม่ปรับราคาลงมานะครับเป็นเกียร์ธรรมดา สี่ประตู นะครับห้าประมาณเริ่มต้น สี่แสนกว่าบาทสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับกับแคป ถ้าเป็นแคปเนี่ยราคา สี่แสนสอง แต่ถ้าเป็น สี่ประตูประมาณ สี่แสนกว่านะครับปียี่สิบสองนะครับ อืม ไป ไปต่อเดี๋ยวหมดละโซนโซนนี้มันก็จะเป็นรถตู้ละก็ รถตู้ก็ถ้าลูกค้ามีเวลาลองเข้ามาเลือกรถเนาะเพราะมันมีหลักหลายคันเนาะแล้วก็จะมีบางส่วนตอนนี้ที่จะไปลานประมูลแล้วค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถึงเวลาแล้วที่ลานประมูล จะต้องรถต้องไปแล้วรวมถึง เเดี๋ยวก็จะมีพ่อค้ามาตัดไปอีกเช่นกันนะครับ ก็รอลุ้นๆในส่วนของอ่าคันไหนว่าง มา ฮะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์หกเต้
อะไร เออ อ่าเดี๋ยว เจ็ดศูนย์จอดอยู่ไหนเอ่ยรถ ฮะ มันมีสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้คันหนึ่ง เดี๋ยวนะ ไม่สองหมื่น เดี๋ยวนะ ไม่สอง
เนี่ยว่าเอาอันนี้แทนไหมอย่างนี้ไง
อ่า หารถก่อน สี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้
ไม่พี่ถามว่าเอา
เดี๋ยวนะ อืมไม่อยู่สองหมื่นแซมหาไม่เจออะ สี่ประตูเตี้ย เดี๋ยวนะ โอเคไม่เป็นไรแล้วกันเนาะหาหารถไม่เจอมันเป็นสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้ ปียี่สิบเอ็ดไม่อยู่สองหมื่นอะหาไม่เจอไม่เป็นไร เนาะ โอ้คลิปนี้ก็งงๆหน่อยนะครับก็ เดี๋ยวไปดูตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับมันมีซูซูกุซูซูกิ แครี่นะครับ ซูซูกิแครี่ปียี่สิบสอง ไม่เจ็ดพันแปดเนาะก็ราคาอยู่ สองแสนเจ็ด ประมาณนี้นะครับก็คือคันคันเนี้ยคันเนี้ยสองแสนเจ็ดนะครับ สองแสนเจ็ดเนาะ ส่วน D-Max แบบนี้นะครับราคา สามแสนสี่หมื่นสี่พัน ปียี่สิบนะครับ Space Cab นะครับปีสองพันยี่สิบ Space Cab นะเนี่ยวันนี้ไม่ เจ็ดพันแปด นะครับผม เนาะ โอเค ส่วน หกล้อเล็กกับหกล้อกลางนะครับหกล้อเล็กจะราคาอยู่ สามแสน กลางนะครับ หกล้อกลางจะอยู่ประมาณ สามแสน ปลายๆจนถึง สี่แสน ขึ้นเนาะลองเข้ามาเลือกรถกันดูได้ก็แล้วกันนะครับผม โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะคลิปนี้เนาะก็ จะได้ไม่เสียเวลานะครับก็ใครสนใจคันไหนก็ติดต่อตามเบอร์ในคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ได้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมไปแล้วทุกคนนะลืมบอกไปซื้อเงินสดไม่มีบวกแวตนะครับผมซื้อสดไม่มีบวกแวตนะ โอเคไปแล้วทุกคนนะสวัสดีครับสวัสดีครับ